เปิดตัวแล้ว Motorola Moto G Power ห้า จี ใช้ชิป Dimensity เก้าสามศูนย์ พร้อมจอ LCD 120Hz ล่าสุดทาง Motorola ก็ได้เปิดตัว Moto G Power รุ่นใหม่ในสหรัฐอเมริกาแล้วครับ โดยเป็นรุ่น ห้า จี ในราคาประหยัด ซึ่งมีสเปคตามนี้ครับ มีหน้าจอแสดงผล ไอ พี เอส LCD ขนาด หกจุดห้า นิ้ว ความละเอียด Full เอช ดี Plus สองพันสี่ร้อยคูณหนึ่งพันแปดสิบ พิกเซล รองรับค่า refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ และอัตราส่วน ยี่สิบต่อเก้า ใช้ชิปประมวลผล MediaTek Dimensity เก้าสามศูนย์ Octa Core ความเร็ว สองจุดสอง กิกะเฮิรตซ์ ให้แรมมาที่ หก กิก ส่วนรอมให้ไปที่ สองร้อยห้าสิบหก กิก บนระบบปฏิบัติการ Android สิบสาม ครอบทับด้วย Moto MyUX ให้กล้องหลังมาทั้งหมด สาม ตัวมีทั้ง เลนส์หลักความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล รูรับแสง เอฟ หนึ่งจุดแปด เลนส์ พี ดี เอ เอฟ ความละเอียด สอง ล้านพิกเซล รูรับแสง เอฟ สองจุดสี่ และเลนส์มาโคร ความละเอียด สอง ล้านพิกเซล รูรับแสง เอฟ สองจุดสี่ ครับ ส่วนกล้องหน้าความละเอียด สิบหก ล้านพิกเซล รูรับแสง เอฟ สองจุดสี่ รองรับการเชื่อมต่อ Wi-Fi มีบลูทูธ ห้าจุดสาม มีพอร์ต ยู เอส บี Type C มีเลือกมา สอง สีคือ สีดำและสีขาว ให้แบตเตอรี่มาที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์สมาร์ทโฟน Moto G Power ห้า จี มีราคาอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบเก้า ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ หนึ่งหมื่น บาทครับ ตอนนี้ช่อง IT Fast สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT Fast เพียงแค่เดือนละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ